สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปดูภาพบรรยากาศวันปฐมนิเทศนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1นะครับ
ไปดูกันเลยค่ะ
ลมเพลมพัดอะไรอ่ะ เดี๋ยวจะบอกให้น้องจับกลุ่มกัน5 คน อยู่ที่ชายทะเล เรานั้นแสนฮาเฮ เจเดเจเจเดเด เธอมองฉันและฉันก็มองเธอ เธอมองฉัน
ต่อไปเราจะไปสัมภาษณ์ความคิดเห็นน้องๆที่มาประถมนิเทศในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายคณิตครับบาสวะ ชื่อเล่นว่าเคนโตะ เรียนจากโรงเรียนเจริญศิลป์ครับ
วันนี้น้องรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาประถมนิเทศในวันนี้
ครับ ผมรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากๆเลยครับ
แล้วทำไมน้องถึงอยากจะเข้าโรงเรียนพิริยาลัยเหรอครับ
เพราะว่าโรงเรียนพิริยาลัยเป็นโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดแพร่ครับ แล้วก็ครอบครัวผมก็อยากให้ผมเข้า ซึ่งโรงเรียนพิริยาลัยเนี่ยครับ มีสนามกีฬาที่ เรียกว่าครอบคลุมมากเลยครับ สามารถเล่นได้หลายชนิดเลยครับ
ก็จบการสัมภาษณ์ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นักเรียนใหม่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 กันนะครับ ไม่ทราบว่าน้องชื่ออะไรอยู่ห้องอะไรครับ
ผมชื่อทีมครับ อยู่ชั้นมัธยมประถมศึกษาปีที่1/8ครับ
ครับ น้องรู้สึกยังไงกับการประถมนิเทศวันนี้ครับ
ร้อนนิดหน่อย แต่ก็สนุกมากครับ
ทำไมน้องถึงอยากเรียนโรงเรียนพิริยาลัยครับ
เพราะโรงเรียนที่พิริยาลัยเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดแพร่ ครูสอนดีและก็ใจดีด้วยครับ
ครับ พวกเราก็ขอจบการสัมภาษณ์แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ